จัดไปอีกหนึ่งคันครับกับโปรเจกต์เงินล้านสำหรับเจ้า F30 ครับผม ผมก็มีอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ F30 ขาใจถึงมากสไลด์รถมากับโปรเจกต์เงินล้านแปลงโฉมหมดเลย body ตัวนี้เป็นตัว M3 G80 เป็นแบบ LCI ด้วยนะครับไอตัว M3 เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ตัวถังไหนที่สามารถแปลงได้ ไม่ว่าจะเป็น F30 F32 ซึ่งเดี๋ยวมีคลิปออกมาส่งฝูง M ที่พี่ภูมิทำไว้นะครับผมเต็มพิกัดแน่นอน อย่างเจ้าคันนี้รายละเอียดเบื้องต้นกันชนหน้าฝากระโปรงหน้าสเกลแบบ M3 G82 ซึ่งแก้มข้างเนี่ยเป็นแบบสเกล wide body นะสังเกตไหมลุคอ้วนมากๆนะครับผมเป็นสเกล1ต่อ1เปลี่ยนไฟหน้าเรียบร้อยเป็นแบบสไตล์ laser light สวยงามมากนะครับ เก็บกิมมิคใส่พวก add-on คาร์บอนกระจังหน้า CSL แล้วก็ลิ้นหน้าแบบสไตล์ Vorsteiner ซึ่งบอกเลยว่าโคตรดุนะครับข้างหน้า ตัวนี้เป็นหูกระจกทรง M เป็น pure carbon เปลี่ยนยกฐานพูดง่ายๆไม่เปลี่ยนยกฐานเนี่ยบางทีมิติหรือเวลาที่ดูอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ธรรมชาติเห็นไหมสวยนะครับผมคาร์บอนตัวนี้เป็นคาร์บอน Prepreg แท้นะครับ side skirt ก็มีการเปลี่ยนที่เป็น M3 ตัวพวกปีก fix function ตีออกมาเยอะมากเนี่ยตอนแรกๆนี่ถ้าเป็น F30 นะอาจจะดูตัวเล็กๆนะครับพอใส่ body นี้เข้าไปปุ๊บโอ้ wide body สุดๆเลยข้างหลังนะครับผมเปลี่ยนสปอยเลอร์คาร์บอน Prepreg เป็นทรงตัว M Performance นี่ติดออกมาสวยงามเป็นกันชน M3 ที่เป็นรหัสของตัว G80 เลยทรง M นะครับไฟทับทิมแนวตั้งครบเครื่อง diffuser pure carbon เข้าไปอีกเพิ่มที่เป็นแบบ Competition เลย 3 ครีบโหดสุดๆ ปลายท่อยังเก็บคาร์บอนเลยสวยมากไฟท้ายนะครับแนวแบบ OLED CSL ซึ่งตัวนี้ก็จะให้ความสวยงามแล้วก็ดูแตกต่างไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นระบบ Sequential ด้วยเลี้ยวตามขับกลางคืนมองยังไงก็สะดุดตานะครับผมนี่คันนี้เราก็เก็บในส่วนของตัวที่เป็นหลังคาคาร์บอนเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบงาน pure นะทั้งผืนเลยนะครับผมก็คือเราสั่งตัวตรงรุ่นมาวางใส่ที่เป็นความแตกต่างของมัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคาเนี่ยเดิมๆมันจะเป็นแบบแบนเรียบพอเป็นหลังคาทรง M เนี่ยสังเกตไหมนี่มีร่องที่เป็นร่องครีบ aerodynamic แหวกระหว่างกลางนะโดยทฤษฎีแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการลู่ลมเพิ่มดีไซน์ในเรื่องของความดุดันเข้าไปด้วยนะตัวนี้บอกเลยตรงรุ่นถ้าลูกค้าใจไม่ถึงนะครับผมชิ้นนี้ไม่เกิดโอเคเป็นล้อแม็กนะผม feel อยากได้นุ่มๆตามคอนเซปต์นะครับเราก็ยังอิงไซส์เดิมที่เป็นขนาด 18 นิ้วนะลาย M เสริมด้วยตัวชุดเบรกตัวนี้เป็นเบรก custom ลาย M นะครับจาน2ชิ้นทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่เรา custom ทุกอย่างให้เป็นแบบเจาะรูซอลองด้วย บอกเลยว่าตรงรุ่นเบรกดีขึ้นด้วยเก็บยันเบรกเลยนะครับผมภายในคันนี้เดิมๆจะเป็นเบาะสีแดงเราก็จัดการ custom ใหม่หมดเลยเป็นทรง M3 นั่นแหละแล้วก็ลูกค้าเนี่ยขอแบบสีจี๊ดเป็นสีส้มเลยนะเราสั่ง custom ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชุดหนังสีส้มบริเวณที่เป็นลายทั้งหมดเราทำจากของเดิมของลูกค้านะครับผมมีความแตกต่างไปเยอะเลยนะครับผมตัวนี้ไม่เหมือนเบาะเดิมเลยซึ่งระบบทุกอย่างเนี่ยใช้ได้ปกติเลยนะครับขึ้นลงหรือว่า memory มีไฟ M เนี่ยกลางคืนเปิดรถมาสตาร์ทโอ้โหใครก็รู้ว่าเป็น M ส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ปี 2023 ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะ ที่เป็นพวงมาลัยเดิมจับกระชับขึ้น custom ลายเป็นแบบคาร์บอนด้วยเป็นไมล์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถปรับแต่งไม่ว่าตัวสเกลที่เป็น theme อย่างเงี้ยสามารถปรับได้ตั้ง2-3แบบ simple เนี่ยผมปรับให้ดู ปรับไปแล้วอารมณ์ก็เปลี่ยนเทคโนโลยีอย่างเงี้ยที่ผมตั้งไว้ หรือเป็นสปอร์ตอารมณ์เหมือนทรง Empower เลย เราลิงก์กับของเดิมข้อมูลทุกอย่างก็ยังอยู่ครบ แล้วก็จัดการใส่ระบบ Ambient Light เข้าไปเนี่ยทั้งคันเลยนะเนี่ยเป็นเส้นนำแสงตรงด้านหน้าแผงประตู 4 บาน ช่องวิทยุตรงนี้ปรับแต่งสามารถที่จะปรับสีได้ด้วย คือได้เต็มที่เลย 12 สี และที่ขาดไม่ได้เลยตัวจอ Android ของเดิมเนี่ยจะเป็นขนาดประมาณสัก 8.6 นิ้วอย่างนี้ ซึ่งทำอะไรไม่ได้เลยใส่จอ Android ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของการดูหนังฟังเพลง ดู YouTube Netflix ข้อมูลรถเดิมนะครับผมอยากจะกลับไปสู่ของรถเดิมเนี่ยก็คือสามารถทำได้ปกติเลยนะ ควบคุมตรงนี้ แล้วก็จอชัดขึ้นด้วยนะ ตัวนี้เป็นแบบ 1980 แล้วนะครับผมครบถ้วนเพิ่มความหรูหราชุดหัวเกียร์คริสตัลนะไม่ว่าจะเป็นตัวหัวเกียร์โลโก้ M ข้างในมีแสงด้วยตัวลูกบิด iDrive Push Start เราก็ใส่เป็นระบบคริสตัลให้นะครับคันนี้แทบไม่เหลือโครงเดิมเลยนะ เป็น trim คาร์บอนนะครับรอบคันเลยนะครับผมคอนโซลหน้าหรือบริเวณที่เป็นชุดจับคอนโซลกลาง ตรงนี้เรา custom เป็นคาร์บอนให้หมดเลย แม้แต่แท่นเกียร์ดูสิคาร์บอนเลเวอร์มากนี่มือจับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันคันนี้เต็มพิกัดจริงๆเป็นไงบ้างครับกับเจ้า F30 โปรเจคเงินล้านคันนี้ ใครที่สนใจปรึกษาทางพาวได้ตลอดครับ